สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้มีแนวโน้มนะคะว่ายังต้องพกร่มติดตัวไว้เสมอนะคะ เพราะว่าจะยิ่งมีฝนเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในช่วงตั้งแต่วันนี้ไปจนกระทั่งถึงช่วงท้ายสัปดาห์ค่ะในในวันนี้นะคะมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนนั้นจะมีกำลังอ่อนมากยิ่งขึ้นไปอีกนะคะลักษณะเช่นนี้ก็จะส่งผลให้บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะคะในช่วงตั้งแต่วันนี้ไปจนกระทั่งถึงวันเสาร์ค่ะแล้วก็จะมีหมอกลงจัดด้วยนะคะนอกจากนั้นค่ะในช่วงตั้งแต่วันอาทิตย์ไปจนถึงวันจันทร์นะคะมวลอากาศเย็นอีกระลอกหนึ่งจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมที่บริเวณประเทศไทยตอนบนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานตอนบนส่งผลทำให้ประเทศไทยนั้นจะมีฝนฟ้าคะนองแล้วก็มีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้บางแห่งนะคะโดยหลังฝนตกอุณหภูมินั้นก็จะลดลงด้วยค่ะ ในส่วนของพื้นที่ซึ่งมีอากาศหนาวเย็นทุกปีนะคะต้องไม่ลืมดูแลรักษาสุขภาพรวมทั้งเตรียมอุปกรณ์กันหนาวไว้ให้พร้อมด้วยค่ะและช่วงนี้เราจะมาดูรายละเอียดของสภาพอากาศในแต่ละภาครวมไปถึงข้อแนะนำสำหรับเกษตรกรในเจ็ดวันข้างหน้ากันต่อค่ะ ภาคเหนือมีหมอกในตอนเช้าและมีฝนฟ้าคะนอง สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งในช่วงระหว่างวันเสาร์ถึงวันอาทิตย์นี้ค่ะระยะนี้เป็นช่วงเปลี่ยนฤดูนะคะเกษตรกรให้ดูแลรักษาสุขภาพรวมทั้งเฝ้าระวังการระบาดของโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีหมอกบางในตอนเช้ามีฝนฟ้าคะนอง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และในช่วงตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง พฤศจิกายนนี้จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นเป็น ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งขอให้เกษตรกรดูแลสุขภาพจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่โดยในช่วงวันพฤหัสบดีถึงวันอาทิตย์นี้จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งขอให้เกษตรกรระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักรวมทั้งป้องกันการระบาดของศัตรูพืชจำพวกหนอนภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และในช่วงตั้งแต่วันพฤหัสบดีถึงวันอาทิตย์นี้จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นเป็น สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้เกษตรกรระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักโดยดูแลระบบระบายน้ำให้มีประสิทธิภาพ ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และในช่วงตั้งแต่วันพุธถึงวันอาทิตย์นี้จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นเป็น หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนเกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์น้ำในบ่อเลี้ยงควรเปิดเครื่องตีน้ำหลังฝนตกค่ะ และกลับมาติดตามรายงานสภาพอากาศได้ใหม่ในช่วงข่าวค่ำมิติใหม่เวลาก่อนสองทุ่มสวัสดีค่ะ